เข้ามาเบิงสำหรับเหตุการณ์นะครับโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ ตลาดมูโนะนะฮะจังหวัดนราธิวาสนั่นเองนะครับตอนนี้กรมศุลกากรเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่สิเป็นจังใดเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
ค่ะ
จากกรณีโกดังดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสนะครับส่งผลให้มีประชาชนได้รับความเสียหายและผลกระทบอย่างหนักนะฮะโดยเบื้องต้นนี่ด้านศุลกากรสุไหโกลกนะครับเพื่อการให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยเหตุดังกล่าวนะครับโดยเป็นเงินและก็สิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองชุดเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นสำหรับงานนี้นะครับอธิบดีกรมศุลกากรนะครับนายพัชระอนันตสินนะครับเพิ่นก็ได้ออก มาชี้แจงว่าการค้นตรวจผ่านสินค้านะครับว่ากรณีโกดังดอกไม้เพลิงที่ระเบิดดังกล่าวนี่แหละครับส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะฮะและในพื้นที่โกดังเก็บพลุและดอกไม้ไฟที่ระเบิดนั่นนะครับผมตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดมูโนะใกล้กับแม่น้ำโซไฮโกลกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เขตระหว่างของประเทศนะครับซึ่งมองนี่นะครับพี่กุ้งก็เป็นช่องทางทางธรรมชาติสะดวกต่อการค้นย้ายนะฮะสิ่งบ่ถือกฎหมายนั่นเองนะครับและสามารถกระทำผิดได้ง่ายและลักลอบหนีศุลกากรได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับจังใดก็ตามแต่นะครับกรมศุลกากรเพื่อได้ให้ความสำคัญในการปราบปรามและลักลอบการนำเข้าและส่งออกที่บ่ผ่านพิธีการทางศุลกากรนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับด้านศุลกากรสุไหโกลกนะฮะเพิ่นได้ทำการตรวจยึดจับกลุ่มสินค้าประเภทพลุประทัดดอกไม้ไฟทั้งหมดแล้วร่วมเจ็ดคดีซึ่งเป็นฐานความผิดที่ลักลอบหนีกรมศุลกากรนะครับโดยได้ของกลางร่วมมูลค่ากว่า
ค่ะ
หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสี่สิบสามบาทห้าสิบสามสตางค์น้ำหนักประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับนอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้มีการจับกลุ่มสินค้าลักลอบหนีศุลกากรประเภทอื่นๆนำนะครับพี่กุ้งครับบ่ว่าสิเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันปาล์มบุหรี่ไฟฟ้าอาหารเสริมรวมทั้งหมดแล้วเป็นคดีกว่าหกร้อยคดีนั่นเองครับ
ค่ะเหตุการณ์ในเทื่อนี้นะคะก็สร้างความเสียหายนะคะในวงกว้างเลยทีเดียวซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นแล้วนะคะซึ่งในอนาคตก็จะมีการวางแผนนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงนะคะให้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะก็บ่ถิ่มไผไว้ทางหลังนะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม